การไฟฟ้าได้จัดอันดับ สิบ เครื่องใช้ไฟฟ้าจอมกินไฟ โดยผมจะไล่เรียงตั้งแต่กินไฟน้อยที่สุดไปจนถึงกินไฟมากที่สุด จะมีอุปกรณ์ไหนบ้างมาดูกันครับ อันดับ สิบ พัดลมไฟฟ้าหรือว่าพัดลมแบบตั้งพื้นนะครับ ใบพัด สิบสอง นิ้วถึง สิบแปด นิ้ว กินไฟอยู่ที่ สามสิบห้าถึงแปดสิบ วัตต์ ค่าไฟก็ตกชั่วโมงละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า สตางค์ครับ อันดับ เก้า คือตู้เย็น กินไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ ค่าไฟตกชั่วโมงละ ยี่สิบแปดถึงห้าสิบแปด สตางค์ อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของความจุตู้เย็นนะครับ อันดับ แปด ครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้า หนึ่งถึงสาม ลิตร กินไฟอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน วัตต์ อันดับ เจ็ด เป็นเครื่องซักผ้าทั้งแบบตั้งหรือว่าถังนอนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบถึงสองพันห้าร้อย วัตต์ ค่าไฟก็ตกชั่วโมงละ สิบสอง บาทครับ อันดับ หก เครื่องปรับอากาศชนิดอินเวอร์เตอร์ เก้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน บี ที ยู กินไฟอยู่ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง สามพันสามร้อย วัตต์ ก็ตกค่าไฟชั่วโมงละประมาณ ห้าถึงสิบสาม บาทครับ อันดับ ห้า ก็ยังเป็นแอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นชนิดแบบ fix ความเร็วนะครับ เก้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน บี ที ยู ก็กินไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ ถึง สามพันสามร้อย วัตต์ครับ อันดับ สี่ เตาไมโครเวฟครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ อันดับ สาม ไดร์เป่าผมครับ หนึ่งพัน ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ อันดับ สอง เป็นเตารีดไฟฟ้าครับ ทั้งแบบแห้งและแบบไอน้ำ หนึ่งพัน ถึง สองพันหกร้อย วัตต์ ค่าไฟก็ตกชั่วโมงละประมาณ สามถึงแปด บาทครับ มาถึงอันดับหนึ่งครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้านั่นเอง สามพันห้าร้อย ถึง แปดพัน วัตต์ ค่าไฟตกชั่วโมงละ สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาท แต่คงไม่น่าจะมีใครใช้เครื่องทำน้ำอุ่นถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แถมอีกนิดนึงครับ สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีนั่นก็คือโทรทัศน์ จะกินไฟราวๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ค่าไฟอยู่ที่ราวๆชั่วโมงละ สี่สิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทครับ ซึ่งทางเลือกที่ทำให้เราเซฟค่าไฟลงมาได้นะครับ นั่นก็คือการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับประเภทการใช้งาน เหมาะสมกับขนาดของห้อง เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกในบ้าน เรื่องยี่ห้อก็สำคัญนะครับ อุปกรณ์บางอย่างราคาถูกครับ แต่ว่ากินไฟเยอะเหลือเกินนะครับ ก็จะเสียค่าไฟแพงได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกอุปกรณ์ที่มียี่ห้อไว้ใจได้ทั้งเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยครับ